ครับ สวัสดีครับเพื่อนคอหวยรัฐบาลนะครับผม วันนี้มาดูสรุปบนล่างนะครับ ของงวดวันที่ 1 เดือน 12 2566 นะครับ ครับ วันนี้นะครับผมมาสรุปให้นะครับ เอาบนก่อนเลยนะครับ ครับ เด่นมากนะครับ ผมให้เม็ดเดียวนะครับผม ครับ ตัวนี้ครับผม ส่วนตัวรองนะครับผมก็มีนะครับผม ครับ 32 แล้วก็ 34 นะครับผม แล้วก็ 33 นะครับผม ตัวหนึ่งนะครับ ครับผม ครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับเพื่อนๆ 3 ตัวนะครับ งวดนี้นะครับ ครับ พี่น้อยให้นะครับผม ตัวแรกเลยนะครับผม ครับ แล้วก็ 124 นะครับผม แล้วก็ 224 นะครับผม ครับ มาดูล่างกันต่อเลยนะครับ ล่างเด่นมากนะครับผม งวดนี้ผมให้นะครับ ครับผม สำหรับชุดรองนะครับผม ชุดรอง ครับ 78 แล้วก็ 97 แล้วก็นะครับผม 96 95 นะครับผม ครับ แล้วก็ 88 แล้วก็ 85 นะครับผม ครับ ตามนี้เลยนะครับ หวยรัฐบาลประจำวันที่ 1 เดือน 12 2566 นะครับ สรุปบนสรุปล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถูกใจก็จัดนะครับผม ขัดใจก็ผ่านนะครับเพื่อนๆ แต่ที่แน่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ